สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง LifeinIsan ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาวิเคราะห์ เลขเด็ดเลขดัง หวยซอง ข่าวเด็ดข่าวดัง มาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิงและเป็นแนวทางในงวดนี้ ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวหลวงพ่อแป๊ะ ช่วยบ้านไฟไหม้ พี่น้องหลายๆคนที่อยู่แถวนั้นถามบ้านเลขนี้ บ้านเลขที่เท่าไหร่ ก็จะเป็นที่มาของตัวเลขเด็ดสำหรับงวด สิบเจ็ด มกราคม หกสี่ ตามข่าวพระครูยติธรรมยุทธหรือหลวงพ่อแป๊ะเจ้าคณะตำบลบางกระเบา เจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์ อำเภอนครชัยศรี พร้อมเจ้าคณะอำเภอนำสิ่งของไปมอบและให้กำลังใจเจ้าของบ้านที่ถูกไฟไหม้ ถามย้ำบ้านเลขที่เท่าไหร่ คอหวย อ่า รีบแห่หาซื้อลอตเตอรี่ จากข่าวนะครับ อ่า ได้เกิดเหตุนะครับ ไฟไหม้ตึกแถวภายในบริเวณหมู่บ้านกฤษดานคร ยี่สิบหก บ้านเลขที่ หนึ่งห้าศูนย์ สามห้าสี่ ซอยวาสนา หก หมู่หนึ่ง ตำบลขุนแก้ว อำเภอชัยศรี จังหวัดนครปฐม ได้รับแจ้งนะครับที่เกิดเหตุนะครับ เป็นทาวน์เฮาส์สองชั้น ปลูกติดกันหลายสิบห้อง พบเพลิงลุกไหม้ภายในบริเวณบ้านดังกล่าว เจ้าหน้าที่จึง ฉีดน้ำสกัดเพลิงที่ลุกไหม้ ใช้เวลานานกว่าหนึ่งชั่วโมง จึงควบคุมไว้ได้ บ้านเกิดเหตุเป็นบ้านของนางสาวคณพัฒน์พมร อายุ สามสิบ ปี เจ้าของบ้านได้รับบาดเจ็บ โดย กระโดดมาจากชั้นสอง บาดเจ็บที่ขาซ้ายและถูกไฟลวกที่มือ ร้องโอดโอย เจ้าหน้าที่ช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลนครชัยศรี ให้แพทย์ทำบาดแผล จากการสอบถามนางสาวสุชิดาพมรอายุ ห้าสิบ ปี เจ้าของบ้านที่หนีออกมาได้บอกว่าบ้านหลังนี้อยู่กันสี่คน มีตนเอง ลูกชาย ลูกเขย ลูกสาว หลานชาย สี่คน โดยลูกสาวกับลูกเขย มีอาชีพขายปลาทูนึ่งตามตลาดนัด ทั้งสองจะออกไปขายในตอนเช้าและกลับตอนเย็น ส่วนตนเองกับหลานจะอยู่ที่บ้าน ขณะเกิดเหตุทุกคนนอนบนชั้นสอง ตนได้กลิ่นไหม้ และร้อนๆ ทั้งที่อากาศเย็น จึงตื่นขึ้นมาก็พบว่าไฟไหม้บ้านที่ชั้นล่าง จึงรีบปลุกลูกสาวและลูกเขยและหลานให้รีบหนี เพราะไฟได้ลามมาถึงชั้นสอง จึงปีนหน้าต่างชั้นสองลงมา ส่วนลูกสาวลงมาคนสุดท้าย ไฟลวกตามแขนและขา จึงรีบกระโดดออกมาจากชั้นสอง ได้รับบาดเจ็บแต่ไม่มีใครเสียชีวิต นอกจากนี้ไฟยังลามไปติดข้างห้องได้รับความเสียหายเล็กน้อย เพราะอาคารเป็นตัวปูน จากการสอบถามข้างบ้าน ทราบว่าได้ยินเสียงระเบิด เหมือนระเบิดหนึ่งครั้ง แต่ยังไม่เห็นไฟเพราะ ตัวอาคารติดกันกั้นด้วยแผงปูนคิดว่าของหล่นจนกระทั่งมีควันลอยออกมาในบ้านจึงเริ่มวิ่งออกมาและจะตะโกนให้คนในบ้านตื่นพอดีดับเพลิงจากเทศบาลขุนแก้วมาเริ่มฉีดน้ำหากมาไม่ทันไฟไหม้บ้านหมดเช่นกัน เบื้องต้น เจ้าหน้าที่คาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรพร้อมได้ประสาน เจ้าหน้าที่กองวิทยาการศูนย์พิสูจน์หลักฐานภาคเจ็ดเข้ามาตรวจสอบอย่างละเอียดเพื่อหาสาเหตุเพลิงไหม้ ขณะเดียวกันด้าน หลวงพ่อแป๊ะ หรือพระครูตติธรรมายุนุต เจ้าวาดวัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีหลังทราบเหตุไฟไหม้ครั้งนี้ได้ร่วมกับคณะสงฆ์ อำเภอนครชัยศรีพระครูสิริปุ ยาภิวัฒน์เจ้าคณะอำเภอนครชัยศรีเจ้าอาวาสวัดสำโรงและผู้นำชุมชน นำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคข้าวสารอาหารแห้งเครื่องดื่มเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม และเงินส่วนหนึ่งไปมอบให้กับครอบครัวที่ถูกไฟไหม้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยทั้งสองหลัง หลังจากมอบสิ่งของแล้วหลวงพ่อแป๊ะได้สอบถาม นางสาวสุชิตาย้ำหลายรอบว่าบ้านเลขที่ที่ถูกไฟไหม้เลขที่เท่าไหร่ นางสาวสุชิตาบอกว่า หนึ่งห้าศูนย์ทับ สามห้าสี่ แล้ว หลวงพ่อแป๊ะจึงบอกว่าเรื่องทุกข์หายไปแล้วต่อไปจะมีแต่เรื่องโชคดีหลังจากพูดเสร็จบรรดาผู้นำชุมชนและผู้ติดตาม ต่างไปหาซื้อลอตเตอรี่ตามแผงต่างๆโดยเหมาซื้อกันหมด ซึ่งทุกคนเชื่อว่าหลวงพ่อแป๊ะให้โชคเพราะพูดถึงเลขที่บ้านย้ำอยู่หลายครั้งนะครับ ก็ขอให้มีแต่ เรื่องโชคดีเข้ามาในครอบครัวนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อให้กำลังใจบ่าวป้อมในการตามข่าวมาเล่าสู่กันฟังขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบพระคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐมาในที่นี้ด้วย บ่าวป้อมรายงานสวัสดีครับ